ตามตำราพื้นบ้านนะ มีสมุนไพรตัวนี้อื้อหือช่วยแก้ไอได้ดีนะ เพียงแค่คุณนำใบของเขาไม่เอาไม่เอาก้านใบนะเขาจะลอกก้านใบออกนำใบของเขานะอ่านำมาห่อน้ำตาลทรายแดงห่อแล้วก็นำมาเคี้ยว แต่แต่สำหรับคนที่ไม่เคยกินแนะนำว่าให้ใช้สักครึ่งใบก่อนนะ ถ้าคุณใช้เยอะเนี่ยบางคนกินแล้วมันเกิดอาการมึนเมาได้เนาะคุณเคี้ยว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 ให้ละเอียดเลยนะ หลังจากนั้นนะ บางคนก็จะกินเฉพาะน้ำของเขาแล้วคายกากก็ได้ ที่จะแนะนำก็คือคุณต้องกินน้ำตามเยอะๆค่ะ สิ่งนั้นก็คือนี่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  สิ่งนั้นก็คือใบกระท่อมค่ะ เห็นหลายคนคนเฒ่าคนแก่เขาแนะนำเขาบอกว่าใช้แล้วไม่ว่าคุณจะไอแค่ไหนนะ มันหยุดไอได้จริงๆเลยนะ ใครมีปัญหาเรื่องนี้นะ แล้วไปใช้แล้วได้ผลสามารถคอมเมนต์มาบอกใต้คลิปได้เลยนะ หรือใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หก ค่ะ